สวัสดีค่ะ กานต์แม่บ้านลิเวอร์พูลค่ะ วันนี้จะพามาเปิดกระสอบข้าวเนาะ ใครมีปัญหาเหมือนกันบ้างเอ่ย เวลาซื้อข้าวมาแล้วคือปวดหัวมากเลยเวลา วิธีดึงไอ้ตรงเชือกเนี้ยค่ะ จะลำบากมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมีเทคนิคง่ายๆนะคะ มาฝากกันเนาะ มันจะมีกระสอบข้าวนะคะ ถุงข้าวเนี่ยมันจะมีสองเส้นนี้เนาะ มันจะมีเป็นเส้นที่เป็นเส้นแบบนี้ เส้นบาง แล้วก็ จะมีเป็น ตัวเส้นทึบแบบนี้นะคะ เราหันเส้นทึบเข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็ตัวเงื่อนเขาทำไว้อยู่นะคะ นี่นะคะ เชือกเนาะ จะเป็นแบบนี้ ให้ดึงตรงที่ สอดนี้ออกมานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ลักษณะเชือกมันจะเป็น เกี่ยวกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เชือกก็จะออกมาแล้วนะคะ อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ มาดูแบบที่สองกัน แบบที่สองก็ให้ตัดเลยค่ะ ตัด เข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ สะกิดตรงนี้ค่ะ เอามือสะกิดสะกิดตรงนี้นะคะ
ตัววิธีการทำในแบบที่2นี้ค่ะ จะง่ายกว่าแบบที่1เยอะเลย เพราะว่าเราไม่ต้องงมหาเส้นด้ายนะคะ แต่ว่าเราต้องตัดให้ชิดกระสอบแล้วก็ค่อยๆแกะ เส้นด้ายออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเก็บเส้นด้ายเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วย เจ๋งตรงนี้ล่ะค่ะ
เสร็จแล้วจ้า ออกมาแล้วเนาะ ตัวเชือกนี่ก็สามารถเอาเก็บไว้ ผูกอย่างอื่นได้นะคะ อย่างพวกแหนมหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เราจะทำกับข้าวกันเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เอาเทคนิคง่ายๆมาบอกนะคะ สวัสดีค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้การด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ